เล่นอะไรกัน
เล่นนี่แค่เล่น
ฮะ
เล่นบ้านนี่
ดูอะไร โอ้
เล่นนะ
ม้าหมุนเหรอเขาเรียกม้าหมุนเหรอ
ไม่ใช่ มันคือบ้านหมุน
บ้านหมุน มาดูบ้านหมุน เออ <laughs> เวียนหัวบ่เวียนหัวบ่ ฮะ
น้อง
เมาเมาเมาบ่เมาหัวบ่
ไม่
ฮะ
ไม่
เก็ตสิ
ขึ้นนะ
ฮะ
ขึ้นนะ
เออไม่ขึ้นหรอกกูจะถ่ายข้าง นอกนี่นะอ่ะหมุนไปเลย หมุนไปเลย <laughs> โอ้มีเสียง เป๊ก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 
ขึ้นมาแล้วเอาแก้วเอาหัวขึ้นมา
ไปแล้วคนครับอ่ะ แล้วลองขึ้นดูสิ
ปู่โจมาแล้วหมุนให้นะ
อ่าไป
ปู่โจ
โอ้เวียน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 
เออ
ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้ยเมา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  เมาหัวเมา
น้องแค่จับน้องไว้อย่าทำอย่างนั้น อ้าวโอ้หัวโขกเลย
เอาเด็กคือว่าเมาหัววะกูคือเมาวะ เวียนหัวแล้ว
เอาอีก โอ้ย
เอ้า อันนั้นไปหนังฟนุษจะได้เขากล้อง
ฮะ
ว่านั่นทั้งคุณ
หยุดหยุดก่อนหนูจะไป
เด็กเออ
ก่อน
มุมโอ้เวียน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 
ไปเซเว่นไหม
เวียนหัวเวียนหัว
น้องบอกว่ากูจะขับรถไปเซเว่นนะ
เอ อนั่นนะโอเคไปไปเลยไปเลย
มาหัน
ไปเลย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 
อ้าว
ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้ยวิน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  วิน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 
น้องเมาหัว
ฮะ
น้องเมาหัว
อ้าวเบรก
เบรก
อ่ะอย่าว่าแต่น้อง
ลงไปกันเถอะปะ
แล้วปู่ก็วินหัวกันนะ โอ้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 วิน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 
โอ้ยวินวิน ปวดตก เล่นขับ
โอ้โอ้
ไปเล่นรถไฟ
มีรถไฟด้วยอ่ะ
ลงไป
ไปขี่รถไฟปูนปูน
ปวดกล้องปวดกล้อง
เออเออไป
เล่นรถไฟ
อ่ะ
โอ้ยไปแล้วค่ะ
รถไฟ อ่ะรถไฟต่ออ่ะ อ่ะ ขึ้นรถไฟเหรอ
ไปกันเลย
อ้าวขึ้นรถไฟแล้วนี่อ๋ออ๋อ ปูนปูนปูนอ๋อ
E I O รถไฟมาไปเที่ยวในฟาร์ม
โอ้มีพวงมาลัย
ทางนี้ ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน รถไฟ เลี้ยว
ปูน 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 รถไฟ
รถไฟ
เบรก เบรกก่อน
ให้ปู่โจหน้า ให้ปู่โจออก ปู่โจก็ถ่าย ถ่าย
อ้าว ไปเลย
ไปเที่ยวในฟาร์ม E I E R O
ไปเลย ไปเลย ปูน ปูน รถไฟ โอ้ ขับแรงได้จัง
ไป ไป ไปเที่ยวในฟาร์ม E I E R O น้องฟิว หยุดก่อน น้องฟิว